ครับกลับมาช่วงที่2ของข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์นะครับกับผมสกลธีและคุณหนิงนันทิยาครับ
ค่ะ เรามาติดตามข่าวที่น่าจะทำให้
ครับ
ชาวสวนยางเนี่ยใจชื้นขึ้นได้เยอะเลยนะคะ
น่าจะดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเหลือกิโลหนึ่งไม่ถึง60อ่ะไม่ถึง50 เลยมั้งใช่ไหม
ตอนนี้เหลือกิโลละ 46-47 บาทค่ะ
45 46 เท่านั้นเองครับจากเดิมในก่อนหน้านี้สมัยโอ้ถ้าจำไปกันได้ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยตั้ง100กว่า
180 ที่สูงสุดนะ
ใช่ไหม สูงสุดนะครับแต่นี่ลงมาแบบโอ้โห
สูงสุดเนี่ย 180 บาท ลงมานี่ไม่รู้จะยังไงแล้วค่ะ
4-5 เท่าเลยนะครับก็เดือดร้อนกันไปทั่วเลยชาวใต้เนี่ยชาวสวนยางเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนในการทำสวนยางจากการเปิดเผยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ
ครับ
65 บาทต่อกิโลกรัมนะคะแต่ที่ขายได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
โอ้โหแล้วขายอย่างนี้จะอยู่ได้ไงอ่ะ ครับ
46-47 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ก็เลยนั่นแหละค่ะจำเป็นจะต้องมีมาตรการนะคะในการที่จะดูแลเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศจากรัฐบาลค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นฐานะของประธานคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติด้วย
ครับ อืม ครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันนะคะ แล้วก็มีการแถลงหลังจากการประชุมค่ะว่าที่ประชุมนั้นได้เห็นชอบตามข้อเสนอ 4 แนวทางของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังจากที่ไปหารือกับผู้ประกอบการและผู้ปลูกยางมาแล้ว ส่วนการแก้ปัญหาระยะกลางและระยะยาวก็มีแผนในการดำเนินการแล้วค่ะ คิดว่าเรื่องของยางพาราต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีถึงจะแก้ได้หมด เพราะปัญหานั้นสะสมมานานทั้งเรื่องของการปลูก การวิจัยพัฒนายาง การเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบที่มีอยู่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะปลัดกระทรวงเกษตรจะไปคุยกับประเทศที่ผลิตยางหรือว่าไตรภาคี เพื่อหารือร่วมกันว่าจะทำยังไงให้ราคายางของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะตกลงกันเลยค่ะว่าเราเนี่ยจะขึ้นขบวนเดียวกันคือรถไฟสายยางพาราแห่งชาติเป็นรถไฟขบวนเดียวกันและต้องไม่ตกราง แต่ต้องเป็นรถด่วนนะคะ คือแก้ปัญหายางพาราได้สำเร็จโดยเร็ว ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลปกติ เมื่อตนไม่มีพรรคการเมืองไม่ได้สังกัดกลุ่มต่างๆ ตนก็ต้องดูแลทุกคน มาตรการอะไรที่ทำได้ก็จะเร่งรัดที่จะทำให้ค่ะสำหรับมาตรการเฉพาะหน้านะคะ ที่ประชุมนั้นก็ได้เร่งรัดให้ช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 2,520 บาท ซึ่งเกษตรกรก็พอใจค่ะ และอนุมัติเงินกู้ 5,000 ล้านบาทให้กับสหกรณ์ยางเพื่อปล่อยกู้แล้วนำไปรับซื้อยาง ไม่เฉพาะแต่จะให้นายทุนกู้อย่างเดียวต้องให้สหกรณ์ด้วย และให้ขยายประเภทสหกรณ์ให้มีมากขึ้น โดยมีการเพิ่มให้ส่วนของนิติบุคคลและเพิ่มเงิน ในส่วนของการควบคุมพื้นที่ปลูกยางจะใช้ดาวเทียมของกระทรวงทรัพย์ มาตรวจสอบพื้นที่ปลูกยางค่ะ ว่าใครปลูกในพื้นที่ที่กำหนดหรือว่าใครใช้พื้นที่ป่าสงวนในการที่จะบุกรุกพื้นที่ปลูกยางนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลมีเป้าหมายหรือไม่ว่าจะผลักดันให้ราคายางอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าตนคงบอกไม่ได้เพราะถ้าราคาขึ้นมากแล้วแต่ตนบอกว่าน้อยก็ไม่ได้ต้องรอดูแต่ยังไงก็ตามราคายางต้องขึ้นค่ะท่านรับปากอย่างนี้ว่าต้องขึ้นเช่นถ้าวันนี้ราคายางในตลาดโลกอยู่50 บาท ก็จะทำให้ได้ในประมาณนั้นก่อนแล้วค่อยขึ้นอีกทีในทีหลังไม่ให้มีการรับซื้อต่ำกว่านี้เรื่องนี้ค่อนข้างอ่อนไหวค่ะไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะคะส่วนเกษตรกรที่ปลูกยางพารา 16 จังหวัดจะมีการเดินทางเข้ามากดดันรัฐบาลในวันที่ 8 ตุลาคมได้มีการพูดคุยและเข้าใจกันแล้วค่ะแล้วก็จะไม่มีการชุมนุมกันแล้วด้วยเกษตรกรก็พอใจที่มีการพูดคุยกันทั้งระบบและพวกเขาก็ให้เวลากับรัฐบาลในการทำงานค่ะ
ครับเพิ่มเติมนะครับวันที่ 8 ตุลาคมนี้จะไม่มีการชุมนุมนะครับแต่ว่าคุณทศพลขวัญรอดนะครับในฐานะประธานภาคีเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางและปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
16 จังหวัดภาคใต้เนี่ยก็บอกว่ามติของที่ประชุมนะครับภาคีเครือข่ายหลังจากดูท่าทีของรัฐบาลเนี่ยคงไม่ออกมากดดันในรูปแบบเดิมๆนะครับเพราะจะไม่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องยางพาราอย่างเป็นระบบจึงตกลงกันว่าวันที่ 8 ตุลานี้จะเปิดเวทีสัมมนากับนักวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชแทนนะครับเวลา 9 โมงเช้าเพื่อปฏิรูปปัญหายางพาราอย่างเป็นระบบนะครับทีนี้ลองไปดูทางด้านหม่อมอุ๋ยบ้างหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็พูดถึงกรณีที่รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางไร่ละ 2,520 บาทนะครับว่าที่ประชุมกนย.ได้อนุมัติเงินช่วยทั้งหมด 33,000 ล้านบาทนะครับก็แบ่งแยกจำแนกเป็นหลายๆส่วนลองไปฟังเสียงของหม่อมอุ๋ยนะครับในเรื่องนี้ดูครับ
เราจึงปล่อยสินเชื่อให้สถาบันเกษตรกร ไปซื้อยาง ซึ่งวันเขาขอมาแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอขยายไงขอขยายจาก700รายไปเป็นประเภทอื่นอีกด้วย ซึ่งเราให้ขยายหมด เพราะพวกนี้จะเป็นตัวซื้อทำให้ราคาขึ้นมาได้นะฮะในประเทศก่อน ส่วนอันต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องพยายามหาออเดอร์พิเศษพยายามออเดอร์พิเศษกำลังหาอยู่นะฮะจะได้ไม่ยุ่งกับวงการค้าปกติ วงการค้าปกติก็ปล่อยเดินไป แต่ผมจะหาออเดอร์พิเศษมา ซึ่งถ้าขายนั้นปั๊บยางยิ่งขึ้นใหญ่นะฮะหมายถึงอย่างนี้ต่างหาก 2520 ไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องเก่าที่ค้างจากรัฐบาลที่แล้วนะฮะ
ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิชาการกันนะคะว่าแนวทางที่รัฐบาลมีการพูดคุยกันเมื่อวานนี้ในฐานะของคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาตินั้นมีความคิดเห็นอย่างไรน่าจะมีส่วนในการที่จะช่วยเหลือชาวสวนยางได้หรือไม่รองศาสตราจารย์สมพรอิสาวิรานนท์ค่ะนักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองแห่งชาตินะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนันทิยาคุณสกลธีและท่านผู้ฟังครับ
ครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์จากท่าทีของรัฐบาลเมื่อวานนี้ที่ออกมาอาจารย์ในฐานะนักวิชาการเห็นว่ามันพอจะไปไหวไหมครับ
ผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับ
ชาวสวนยางเพราะว่าตอนนี้ราคายางมันตกต่ำมันลดลงนะฮะลดลงมามากทีเดียว
ครับ ครับ
จากที่เคย100 กว่าบาทเนี่ยมันลดลงมาเหลือประมาณ50 กว่าบาทเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ย มันก็คงจะเป็นเช่นนี้เนี่ยอีกนานพอสมควรเพราะว่าถ้าเราดูรอบบ้านเราแล้วเนี่ยปริมาณ ประทานยางเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ว่าแหล่งผลิตในเวียดนามในเขมรในลาวเนี่ยมันกรีดยางได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้
ครับ
อุปสงค์ที่มีอยู่เนี่ยมันชะลอตัวนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจยุโรปก็ชะลอตัวเศรษฐกิจจีนก็ชะลอตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ยางเนี่ยยังเป็นปัญหาผมคิดว่าปัญหากดดันรัฐบาลอีกนานทีเดียวครับ
ค่ะ
ครับและ
ค่ะ มาดูมาตรการเฉพาะหน้ากันหน่อยที่มีการพูดถึงกันมากว่าจะมีการจ่ายเงินให้ไร่ละ
ครับ
2,520 บาท ซึ่งหม่อมอุ๋ยท่านก็บอกว่าเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยย้ำว่าเป็นเรื่องเก่าจากรัฐบาลที่แล้วที่ค้างจ่ายเงินชาวสวนยางอยู่
อืม
3,000 ล้านบาท ตรงนี้อาจารย์มองว่ามาตรการเฉพาะหน้าตรงนี้ที่จะจ่ายเงินให้
ครับ
2,520 บาทต่อไร่เนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรชาวสวนยางได้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าการจ่ายเงิน จำนวน 2,520 บาทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วย คือลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรลงนะฮะ เกษตรกรอาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของการเป็นค่าปุ๋ยค่าแรงงานต่างๆนะฮะ อันนั้นอาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยนะฮะต้องไปดูว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันควรจะผมคิดว่าควรจะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรกลุ่มรายย่อยมากกว่าที่จะไปเป็นชาวสวนขนาดใหญ่นะฮะหรือถ้าจะช่วย
อืม
ในพื้นฐานที่เหมือนกันเนี่ยควรจะจำกัดพื้นที่ลงไปด้วยนะฮะหรือว่าจำกัดปริมาณลงไปด้วยอันนั้นก็จะทำให้เราจะได้ช่วยเหลือ target group ได้จริงๆและจำนวนเงินเนี่ยมันก็จะตกอยู่กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือครับ
ครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกเลยครับว่ามันมีคนพูดเยอะนะครับว่าไอ้2,520
ค่ะ
บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ตกไปกับคนที่ทำรายย่อยอย่างแท้จริงใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เห็นว่าไงตรงนี้มันในสถานการณ์ความเป็นจริงในทางที่คนที่ปลูกเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็จะพูดว่าอ่ะก็ได้เงิน 2,520 ไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าจะจบนี่แต่ว่าบางคนเขาบอกว่ามันไม่ใช่เกษตรกรที่เป็นรายย่อยและเดือดร้อนจริงๆคนที่ได้มันจะเป็นรายใหญ่
อ๋อ ครับมันมีความสับสนมากกว่านั้นอีกในกรณีชาวสวนยางเนี่ยเพราะมันมีพื้นที่ที่ไปปลูกในพื้นที่ป่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
พื้นที่เช่านะแล้วพื้นที่ของตัวเองแล้วการกรีดยางเนี่ยมีลักษณะของการแบ่งปันผลประโยชน์อีก
ครับ ครับ
นะอาจจะเป็น 60 40 50 50 อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยในกรณีของปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับ
ครับ
ค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองว่าในการที่จะช่วยเหลืออย่างตรงจุดให้กับเกษตรกรรายย่อยซึ่งมีเป็นจำนวนมากกว่ารายใหญ่ๆเนี่ยควรจะให้ความช่วยเหลือกับเขายังไงเป็นระยะยาวแล้วก็ทำให้เขา มีชีวิตได้อย่างยั่งยืนนะคะ
คือในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าการจ่ายเงินจำนวนนี้ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ส่วนหนึ่งเพียงแต่ประเด็นจะอยู่ที่ว่าจะมีวิธีการจ่ายยังไงที่จะให้ได้ทั่วถึงนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในระยะปานกลางแล้วเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของการพยายามที่จะพัฒนาการใช้ในประเทศเนี่ยสร้างอุปสงค์ในประเทศให้สูงขึ้นเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพราะว่า ยางที่เราผลิตได้4ล้านตันเนี่ยเราส่งออกไปถึง 80% นะฮะ
ครับ
แล้วเราใช้ในประเทศนิดเดียวอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์ในตลาดโลกมันไม่เอื้ออำนวยเนี่ยเราก็ไม่มีทางเลือกเลยนะฮะมันก็เหมือนว่าก็ต้องปล่อยให้เกษตรกรเป็นไปตามยถากรรมแต่ว่าถ้าเรามี อุตสาหกรรมในประเทศที่รองรับที่ดีพอแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสร้างสมดุลที่เกิดขึ้นนะราคามันก็จะไม่ผันผวนมากมายนักอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าควรที่จะมีนโยบายให้มันชัดเจนให้ว่าจะหนึ่งก็คือจะให้การส่งเสริมการลงทุนการจะให้เรื่องของภาษี เป็นแรงจูงใจต่างๆก็ควรจะรีบทำในตอนนี้ครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่คนก็กำลังกังวลกันเยอะนะครับถึงเรื่องการโซนนิ่งหรือว่าลดพื้นที่ในการปลูกยางเนี่ยตรงนี้อาจารย์เห็นยังไงเพราะว่าบางคนก็โอ้ฉันลงทุนไปแล้วจะมาจำกัดโซนนิ่งตัวนี้มันจะช่วยได้มากแค่ไหนครับในการลดพื้นที่
ผมคิดว่าการไม่ขยายพื้นที่ตอนนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าการที่จะไปโซนนิ่งแล้วไปบอกว่า
ครับ ครับ
ตรงนั้นปลูกได้ตรงนี้ปลูกไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้กลไกของความช่วยเหลือเนี่ยเป็นกลไกในแง่ของการนำทางจะดีกว่าเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีภูเขาเรียกภูมินิเวศที่ต่างกันนะฮะ
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยอย่างสมมติเมื่อก่อนใครจะคิดว่าภาคอีสานจะปลูกยางได้ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ปลูกยางในภาคอีสานหรือในภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็มีหลายๆพื้นที่ที่ปลูกยางพาราได้เหมือนกันนะแล้วบางทีอาจจะปลูกได้ดีกว่าภาคใต้ด้วยซ้ำนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องดูภูมินิเวศแล้วก็พยายามที่จะจัดการในเรื่องของการเชื่อมโลจิสติกให้ดีนะการขนส่งและไปสู่เอาอุตสาหกรรมแปรรูปเนี่ยไปไว้ในแหล่งผลิตเนี่ยมันจะเป็นการช่วยในแง่ของการที่จะรองรับผลผลิตแล้วก็เป็นการสร้าง demand ให้เกิดขึ้นครับ
ค่ะถ้าคาดการณ์จากเศรษฐกิจจากนี้จนถึงอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะที่ราคายางจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้จากที่ปัจจุบันเกษตรกรได้ประมาณสัก 45-46 บาทเนี่ยค่ะอาจารย์แล้วก็รวมถึงเรื่องของการระบายสต็อกยาง 210,000 ล้านตันด้วยอะค่ะ
ผมคิดว่าราคายางเนี่ยจะไม่มีทางที่จะดีเกินกว่า70บาทต่อกิโลนะฮะคือว่าสูงที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้คือ70บาทต่อกิโลเพราะเหตุว่าตอนนี้ปริมาณอุปทานเนี่ยมันเกิดขึ้นขยายตัวมากเลยนะฮะไม่ว่าในเวียดนามเนี่ยผมไปในเวียดนามเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะกรีดยางได้ทั้งนั้นเลยนะฮะจากที่มาก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เพิ่งเริ่มจะปลูกใหม่ๆเมื่อ4
ค่ะ
ปีที่แล้วตอนนี้ก็เริ่มกรีดยางได้นะในเขมรพื้นที่ส่วนหนึ่งหรือในลาวส่วนหนึ่งก็มีเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของอุปทานยางที่มันจะออกมาในตลาดโลกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเศรษฐกิจโลกยังชะลอตัวในลักษณะที่เป็นอยู่ที่เราเห็นภาพอยู่เนี่ยไม่ว่าในยุโรปหรือในญี่ปุ่นในจีนเนี่ยความต้องการยางเพื่อจะไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมันก็จะ ไม่ขยายตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะขึ้นไปถึงร้อยหรือ100 กว่าบาทเหมือนอย่างกับเมื่อ3 ปีที่แล้วได้ครับ
อืม
แหมฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึก
ครับ ฮะ
คิดถึงในอดีตนะคะที่เคยได้ถึง180
ครับ
บาทเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าต้องกลับมาดูเรื่องการจัดการนะฮะในประเทศเองเนี่ยว่าเราจะจัดการยังไงที่จะทำให้หนึ่งคือสร้างสมดุลให้มันเกิดขึ้นนะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยใช้เพื่อประโยชน์ในเชิงของอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นมารองรับยังไง
ครับ
ค่ะ
กรณีของมาเลเซียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยฮะเขาทำอุตสาหกรรมขั้นกลางมารองรับทั้งที่ต้อง มาซื้อน้ำยางจากเราเนี่ยเข้าไปในประเทศด้วยซ้ำไปนะฮะอันนั้นคือเป็นนโยบายที่มันชัดเจนครับ
อืม อืม ก็ของอาจารย์คิดว่ายังมีความหวังใช่ไหมครับพูดให้คนชาวสวนยางใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะฮะ
คือยางเนี่ยมันก็ผลิตได้ในโซนของเขตร้อนตรงนี้เท่านั้นเองนะเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ค่ะ
เรามีพื้นที่ไม่เยอะนะเกษตรกรก็มีอยู่ประมาณสักล้านครัวเรือนเท่านั้นเองที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ การบริหารจัดการ
ครับ
สวนยางแล้วด้วยซ้ำฮะต่อไปนี้เนี่ยเราจะบริหารจัดการสวนยางยังไงที่จะให้มีต้นทุนที่ลดลงแล้วก็มีการเรียกผสมผสานของพืชเพื่อจะให้มีกระแสของรายได้มันเพิ่มขึ้นแทนที่จะพึ่งอยู่กับยางอย่างเดียวซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาเรื่องการจัดการไร่นาของเกษตรกรครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
อืมครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับก็อาจารย์สมพรอิศวิลานนท์นะครับนักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาตินะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมกนย.เรื่องยางเนี่ยก็เห็นบอกว่ามีการอนุมัติเงินเนี่ยรวมจำนวน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
33,000 ล้านบาทนะครับโดยส่วนแรก 15,000 ล้านบาทเนี่ยก็จะให้ธกส.ปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรเนี่ยนำไปซื้อยางเพื่อไปแปรรูปนะครับ 5,000 ล้านเนี่ยก็จะไปใช้ในการ รับซื้อยางเพิ่มขึ้นนะครับส่วนที่ 2 อีก 15,000 ล้านก็จะให้ธนาคารออมสินไปปล่อยกู้ให้กับผู้ประกอบการยางเพื่อส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมยางเช่นถุงมือยางเตียงนอนยางนะครับส่วนสุดท้ายส่วนที่ 3 3,000 ล้านบาทก็จะไปจ่ายเป็นปัจจัยการผลิตสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราไร่ละ 2,520 บาทก็เป็นมาตรการทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวที่รัฐบาลได้คลอดออกมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะแต่สิ่งสำคัญที่อาจารย์ฝากไว้เมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะอยู่ที่การบริหารจัดการในพื้นที่การปลูกยางของเกษตรกรเองด้วยนะคะถ้าหากว่าปลูกยางด้วยแล้วก็ปลูกพืชอื่นเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยก็น่าจะช่วยเพิ่มรายได้ได้แต่ว่าดูจากสภาพเศรษฐกิจในภาพรวมณขณะนี้แล้วแล้วก็รวมถึงการใช้ยางในทั่วโลกแล้วเนี่ยเราคงจะไปถึง100กว่าบาทอย่างในอดีตนั้นค่อนข้างยากทีเดียวค่ะอย่างมากที่อาจารย์มองว่าน่าจะไปได้ก็คือประมาณสักสูงกว่า70บาทต่อกิโลกรัมอันเนี้ย
ครับ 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 อืม ไอ้ 180ไม่เห็นแล้วเหรอ
คงไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์บอกว่าเพราะว่าดูจากปริมาณการใช้ยางเนี่ยก็น้อยลงแล้วก็รวมถึง
โอ้โห ครับ ครับ อืม
ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยที่ปลูกยางอย่างเดียวประเทศอื่นๆก็มีคู่แข่งปลูกด้วยเนี่ยนะคะก็อยู่ที่การบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็ปลูกพืชอื่นๆเพื่อจะเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะคะ
ครับตอนนี้คู่แข่งก็เยอะนะอืม ครับ ครับ
ก่อนที่จะไปพักกันเรื่องข้าวนิดนึง
พยางแล้วเป็น มีข้าวไหมเป็นไงบ้างฮะตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เงียบๆกันไปนะครับหมอวรงค์นะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประมูลขายข้าวสารชนิด 25% 300,000 ตันให้กับฟิลิปปินส์นะครับในข้อตกลงแบบ G2G เป็นครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีนะครับหมอวรงค์บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าไทยสามารถเพิ่มปริมาณการส่งออกข้าวได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการดำเนินด้วยความโปร่งใส ได้รับความชื่นชมจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผิดจากรัฐบาลก่อนที่มี G2G ปลอมนะครับหรือว่ามีการ G2G ก็จริง แต่ว่ามีการมอบค่าให้กับบริษัทผู้ใกล้ชิดเท่านั้นนะครับหมอวรงค์จึงให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในฐานะคนทำงานเมื่อทำดีก็ต้องชมนะครับและยังมีกระแสข่าวเพิ่มเติมหมอวรงค์บอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการอุดหนุนให้เงินกับชาวนา โดยจะพิจารณาให้กับชาวนารายย่อยเท่านั้นนะครับซึ่งหมอวรงค์ก็สนับสนุนเพราะเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอยู่แล้วนะครับเนื่องจากมาตรการการลดต้นทุนการผลิตอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอและจับต้องไม่ได้ การปฏิบัติก็ไม่ทั่วถึงบางพื้นที่ก็ลดนะครับบางพื้นที่ก็ไม่มีนะครับก็เป็นสิ่งที่หมอวรงค์ได้ให้ความเห็นในเรื่องข้าวเอาไว้ครับ
ค่ะ พักกันอีกสักครั้งหนึ่งช่วงหน้ามาที่ประเด็นที่เชื่อว่าจะต้องมีคุณผู้ชมหลายท่านรอติดตาม
ครับ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่า
โอ้โห เรื่อง
เชื่อว่าแฟนๆของฟ้าวันใหม่เนี่ยคงมี ทรัพย์สินมีมรดกเนี่ยพอสมควรกับเรื่องของภาษีมรดก
ภาษีใช่ไหม นี่ผม เครียดเลยนะพ่อพี่ผมไปเตือนพ่อบอกพ่อนี่เขาจะเก็บภาษีมรดกกันนะมีอะไรก็รีบโอนมาซะ
<laughs> อันนี้ไปกดดันพ่อจริงๆไม่ได้กังวลเรื่องภาษีนะแต่กดดันให้พ่อรีบโอนมาให้ใช่ไหม
<laughs> ไปกดดันไปคู ฮะ ใช่ฮะ จะได้รีบได้ทรัพย์สมบัติเร็วๆครับ
ค่ะ <laughs> ช่วงหน้าค่ะจะมีรายละเอียดมาให้ได้ติดตามกันนะคะกับเรื่องของภาษีมรดกค่ะว่าณตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับผม อ่า
แล้วก็รวมถึง กระทรวงการคลังเองเนี่ยเขาก็รู้นะว่าพอมีคนเริ่มรู้ว่าจะมีการเก็บภาษีมรดกเนี่ยเริ่มมีการยักย้ายถ่ายเทไปตามที่ต่างๆ
อืม
เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี
อืม โอ้วันนี้พี่ไทยถนัดนัก
แต่กระทรวงการคลังบอกว่าผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังพูดคุยหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ว่าจะหาทางจะปิดช่องไม่ให้เหล่าเศรษฐีเหล่านี้เนี่ยหนีในการที่จะเสียภาษีมรดกได้อย่างไร
อ่า ใช่ ครับ ตายนี่ผู้ปิดช่องตกใจนะว่าจะปิดช่องเราหรือเปล่า <laughs> นึกพูดอะไรผิดไป
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
<laughs> ครับ ฮะ ครับ